โอเคนะครับผมกล่าวสวัสดีผู้ติดตามของ Channel KTP:2005 กันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมกัดกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เกมที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้มีชื่อว่า The Smiling Man ชายผู้ยิ้มแย้ม เกมนี้ครับก็ผมก็ได้มาจากเว็บเว็บเดิมนะครับ ก็ผม ไม่พูดแล้วกันก็มาจาก ไอ จี โอ นะครับ เช่นเดิมเลย ซึ่งเกมนี้ครับก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เชิงเหตุการณ์ว่าเราเนี่ยเจอกับชายแปลกหน้าที่เขา ยิ้มอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ตามเรามาเรื่อยๆ ซึ่ง ถ้าจะไม่ผิดเหมือนเกมเกมนี้เนี่ยมีต้นแบบมาจากคริสตี้พาต้าน่าจะชื่อนี้ชื่อเดียวกัน ถ้าผมจำผิดผมขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเราไปเล่นเกมนี้กันเลย โอเคครับ ไป ใช่ บางที การบอกว่า นี่คืองานอดิเรกของฉันมันคงแปลก อ๋อ คือเหมือนตัวละครเราเนี่ยมีความแบบชอบ ออกมาเดินเล่นเตร็ดเตร่ตอนกลางคืนอ่ะฮะ และฉันและนั่นก็ทำให้ฉันต้องการที่จะไปช้อปปิ้งที่ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เพื่ออาหารเย็น ในคืนนี้ แต่คืนนี้ ฉัน เจอ หน้าใบหน้าที่เกี่ยวกับกับปีศาจ มันช่างน่ากลัว น่ากังวล เป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวและน่ากังวลมาก นี่มันก็ตีสองแล้ว พามาละ ภารกิจ ไปซูเปอร์มาร์เก็ต อ่า คลิก E คลิก E to interact เขากำลังเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะนอนหรือว่าเวลาไหนก็ตาม อ่า อ้า <laughs> กรีดไปก่อน ขอกรีดไปก่อน ซูเปอร์มาร์เก็ตไปทางไหน อ๋อ ทางนู้นเหรอ โอ้โห เสียง บรรยากาศโคตรหลอนเลย ฟังดิมีเสียงจิ้งหรีดด้วยอะ เสียงจักจั่น เออ จักจั่นจิ้งหรีด ทุย <laughs> เออ ไฟกระพริบ ไม่ ไอ้ ไม่มีอะไรใช่ไหม มันไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่ยังเคยเห็นซูเปอร์มาร์เก็ตเลย กูเดินมาดิเฮ้ยเหี้ย โอ้ยเงา เงาตกใจ คือเมื่อกี้ คือหน้าจอผมมันมีฝุ่นนะ ผมตกใจฝุ่นบนหน้าจอ ดูเหมือนว่าผมจะมาเจอกระดาษอะไรบางอย่างครับท่านผู้ชม มันบอกว่าอย่าแสดงออกว่าเป็นคน คุณว่าคุณโง่ ให้แสดงความรู้สึกที่คุณต้องการให้แตกต่างออกไป อ่าฮะ แล้ว ผมบอกตามตรงว่าผมเดินไปมั่วๆตอนนี้ผมยังไม่เจอ market เลยอะ ไหน market มันอะอ๋อ หลังจากที่กูใช้เวลาเดินเกือบสิบนาที ในที่สุด โอ้ผมก็เจอ market แย่ market สวัสดีครับพี่ Shop at the market อ่าฮะ อ่า
It was one dollar eighty-one cents.
ทั้งหมด หนึ่งจุดแปดหนึ่ง เหรียญจ่าย กลับบ้าน เฮียเดินมาแทบว้ายเฮีย <laughs> ไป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 วิ่ง <laughs> พี่ <laughs> พี่ค่อยๆคุยค่อยๆจาเซ่ พี่มา jump scare ผมแบบนี้นี่ผมก็ตกใจเป็นนะ มันตามมาปะวะไม่เห็นว่ะมืดไม่เห็น อันนี้ผมไม่เห็นเฮีย <laughs> ผมผมมองไม่เห็นอะไรเลยฮะท่านผู้ชมตอนนี้ บรรยากาศมันมืดไปหมดเลยฮะตอนนี้ ผมโอ้แล้วกูเดินมาอะไรตรงนี้วะเนี่ย เขาตามมาปะวะผมไม่กล้าหันไปมองหันไปหน่อย ไม่มีฮะไม่มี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  สรุปก็คือแค่เดินตรงไปเรื่อยๆฮะแล้วก็จะถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตฮะแต่เมื่อกี้ผม ไม่ได้เดินไปนะฮะ <laughs> ผมเดินซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคตอนนี้ต้องไปที่บ้านไปที่บ้านไปที่บ้าน อ่าฮะบ้านของเราหลัง ว้ายเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมาอะไรตรงนี้วะเนี่ยมาอะไรเนี่ยโอ้โหขนลุกขนพอง บ้านเราน่าจะหลังนี้มั้งฮะ ไม่คุยอะเราไม่คุยอะ <laughs> คืนต่อมา ไปที่ market อีกรอบหนึ่งกูจะเจอคนแปลกหน้าแบบเมื่อกี้ไว้เนี่ย เฮ้ยคืนนี้วิ่งได้กูว่าไม่ใช่ละถ้าวิ่งได้แบบนี้ไม่ปกติ อะไรอะ อะไรอะ อะไรอะอย่าบอกนะว่า ไม่ไม่ใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหมไม่ใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหม ไม่ใช่อย่างที่กูคิดใช่ไหม เฮ้ยมันมีเอ้ย เชี่ย ดูสิฮะเขาเบรกแดนมามันเบรกแดนมาแบบ เขาเบรกแดนมาหากันอย่างเงี้ย
What the hell do you want?
นี่แกต้องการอะไรกันแน่ เอ้า What the fuck เอ้า เขาเขามาเบรกแดนเสร็จแล้วแล้วเขาก็จากไปว่ะ <laughs> อ่าฮะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เออ กูจะได้วิ่งต่อ จะไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไร อะไร กูว่า ผมว่าเราโดน เราโดนเล่นแน่เลยฮะ ผมจะไม่หันหลังกลับไป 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 ผมจะสับตีนแตกวิ่งไปเรื่อยๆ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหน ซุปเปอร์มาร์เก็ต อ่า เจอแล้ว ถึงแล้ว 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 ไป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  อุ้ย เฮ้ย What the hell เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย เอ้า เราได้ bad ending ว่ะ เอ้า เฮ้ ทำไมได้ bad ending อ่ะ ไม่เป็นไรฮะทุกท่านฮะ การที่ผมได้ bad ending และผมได้เห็นคุณพี่ชายเข้ามาเบรกแดนใส่ผมแบบ แค่นี้ผมก็พอใจแล้วฮะ เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฮะทุกท่านฮะ สวัสดีครับผม